สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร ดิฉัน นางสาวธนภัทรแก้วสองศรี นักวิชาประกันสังคม สาม กลุ่มงานการเงินและบัญชีรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะเช่นเคยค่ะ เรามีข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนที่จะนำมาบอกกล่าว โครงการมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน เป็นโครงการที่กระทรวงแรงงาน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น ได้เสนอเรื่องให้รัฐบาลดูแลผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งอยู่ในระบบประกันสังคม ให้ได้รับสิทธิช่วยเหลือเยียวยาแบ่งเบาค่าครองชีพอันเกิดจากผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยได้รับการเยียวยารายละ สี่พัน บาท เอ่ยถึงคำว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้ว หลายท่านนะคะ อาจยังไม่ทราบว่าเป็นใครบ้าง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็คือ ผู้ที่เป็นลูกจ้างในสถานประกอบการ ทั้งในส่วนของเอกชนหรือหน่วยงานราชการ ซึ่งมีการขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม และมีการนำส่งเงินสมทบในทุกเดือนนะคะแล้วผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จะต้องทำอย่างไรบ้าง จึงจะได้รับสิทธิ์ในโครงการเรารักกัน ก่อนอื่นนะคะ จะต้องดูว่าตนเองมีคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขดังนี้ค่ะ คือเป็นผู้มีสัญชาติไทย เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในระบบประกันสังคม ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ และไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ตามข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับขั้นตอนการได้รับการช่วยเหลือดังมีดังนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนยืนยันตัวตนผ่านช่องทางการให้บริการแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทุกๆวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนาคม และวันที่ ห้า และ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลจะเริ่มโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนสามารถเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ไม่สามารถลงทะเบียนในโครงการช่วงรอบแรกได้ รัฐบาลจะเปิดให้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไร จะได้นำมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไปนะคะ ดิฉันนางสาวธนภัทร แก้วสองสี ต้องนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับข่าวสารของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สวัสดีค่ะ